สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวนัด ชาแนลครับผมมื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการผสมงัวครับผมและ มีเกร็ดความรู้หน่อยๆครับผมเล็กๆน้อยๆในการที่เบิ่ง ว่าผสมแล้วต้องเบิ่ง งัวจั่งใดเวลาระยะเวลาประมาณจักมื้อครับผม เป็นจั่งใดก็รับชมกันเลยครับ
หมุนบ่งามบ่งาม
จับหาง เท่เข้ามาจับหางดู โอ้ยแกกูถ่ายแหน่กูบ่มีคลิปลง2-3 เดือนแล้ว
โอ้ย
ดีแล้ว
แล้วบ่มีแนวให้มันกิน เหยียบตีนกู หามเอ้ย
โอ้ย โตว่าได้ไหนโอ้ย งัวกินกับบ่สมได้สิเสียนั่น
มันบ่มีหญ้า มันกินข้าวสารเอ้ยมันกินข้าวเปลือก มันดึงลงมาไหนบุนี่
ซื้ออันนั้นกากน้ำตาล
มันก็ว่าอีหน่อยซื้อมาให้แล้ว อาบู มันคือเข้าไปถามนัดอยู่ มึงสิเอาอยู่บ่เอายังเหลืออยู่ของนัดมันยังเหลืออยู่นะ น่าจะไปซื้อหัวอาหารอยู่ ใส่มันขดบ่ มันลูกมันขดบ่ตัวนี้ บ่ขดบ่
เดี๋ยวลองมันสักก่อน
อืม
เอาดึงดึง
ไม่มีหญ้ามีแต่เฟื่องกับหัวอาหาร มีเฟื่องกับกากมัน ใส่มาเบิ่งดู โซ่ดู เอามาโซ่ดู เลเซ่
นี่แบบเลยเดี๋ยวมันนี่ เอาแบบมัน
เจ้าของเก่าตายแล้วให้เจ้าของใหม่
เออให้มันมันกัน เอาถอดไม้เลยเป็น
แก้แก้หำแก้
ถอดไม้
แก้เสีย
แกะเสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็สมแล้วเรียบร้อยครับผม ครับผมสิมาถามวิธีการครับผมเบิ่ง หลังจากที่สมแล้ว
ก็ หลังจากผสมไป 21 วันครับ
ครับผม
ปกติวัวจะเป็นสัดถ้าผสมบ่ติด
ครับผม วิธีการเบิ่งเลยครับมันเบิ่งจังไดบัดนี้
คือคอกนี่นะดีครับมีวัว
ถ้า
ผู้อยู่นำ
อืม
วัวผู้ที่เป็นตัว จับสัดที่ดีครับ
อ๋อสิเป็นตัวโคมถ้ามันโคมหมู่แสดงว่ามันอันนั้นเนาะ
ครับ ครับ
อืม
คือว่าถ้ามันให้ตัวผู้ ขึ้นคอมนะครับ
ครับผม
ขึ้นคอมขึ้นโคมนี่ แล้วมันนิ่ง
ครับ
คือว่าถ้ามันนิ่งตอนเช้าคือสมตอนแลง
อ๋อ
ถ้านิ่งตอนแลงสมตอนเช้า
ครับผม
กับเปอร์เซ็นต์ติดสูงมากครับแบบนั้น
อื ม
การ
คือถ้าสมมุติว่าถ้าช่วงประมาณวันที่20
จับสัตว์
21นี่ถ้ามันขึ้นอีก
ครับ
ถ้าตัวผู้ขึ้นมันแล้วตัวแม่มันยืนนิ่ง
ก็คือมันสมบ่ติด
อืม
คือเราต้องมาผสมซ้ำ
ครับผม
แต่ว่าถ้าฮอดมื้อนี้วันที่20ฮอด22นี่ ถ้ามันปกติตัวผู้บ่เข้าใกล้มันอยู่ปกติก็คือ้มันติดแล้ว
โอ ถ้าตัวผู้บ่เข้าใกล้ก็โอเคเนาะ
ครับผม
โอเคครับผม เรียบร้อยครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สมงัวมาไงสมงัว ตัวนี้สมวันโบไปครับ ประมาณเดือน ตุลาครับผมข้อกำหนดคลอด วันโว
นี่บ่
วันโว
โอ้ยพัน ขี่ห้อนอีกแล้วว่า
<laughs>
เสียดาย
ตัวนี้สมแล้วครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูกที่สอง บักล่ำปีครับผมมันขอดช่วงล่ำปีสกินพอดี ลูกมันก็ประมาณ5 เดือน4 เดือนนี่นะครับ4 เดือนกว่า ตัวนี้ผสมลิเซ่ครับ ยังหิวนมอยู่ ตัวนี้ลูกมันอ๋อ ออกมาหยังเอาไปไหม สิเข้าไปบ้างสิเข้าไปบ้าง เข้าไปเลย ดื้อครับ ตัวนี้แบบแจ็คพอต แจ็คพอตหางขาดช่วงนั้น ล่ำปีเขามันครับผมล่ำปีเขามาพอดีเลย มันหลดเปื่อยแห้งแม่ทับหางขาดเนี่ยครับแม่มันครับ
เจ้าของบังว่าเนี่ย
นี่ดีพ่อกับเบิ้งอยู่นี่ดี
พ่อบักตั้มปีบ่
บักลำปี
พูดบ่เจอบ่บ่เจอบ่เจ้าของเบิ่งเนี่ย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอาไปให้แม่ไป ไปแม่เด้อ
เอ้า
วอนโว
วันโลไปดู
อย่ามันจะขาด
มันเป็นสีขาวนี่นี่
สีขาว
ดูมันแบบปั้นผีนี่นี่ นี่บอกสีขาวบ่
สีขาวสีขาว
ว่าแม่น
นะครับ
มันมีผม
ของงัวครับผม
มันมีสีขาวด้วย
ทีนี้มานี่กัน
บอกมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นตัวไง
ครับผมตัวนี้กะ
ไม่ครับแม่อันนี้วัวสีขาว
สมครั้งที่ 1ครับ31 ธันวาคม 2564กำหนดคลอด10ตุลาครับผม
แม่บอก สีขาวนั่นแหละมันเป็น มันไม่ได้เป็นตัวใหญ่
สังเกตอาการติดสัตว์วันที่20ถึง 22ครับผมตัวนี้เป็น
ไม่ใช่ตัวใหญ่
หมอผสมเทียมครับ หมอนุ่มครับผมเบอร์โทรครับ064 87 877 7167แม่นบ่วะ0648277167 827ครับผม อีกครั้งครับผมเบอร์หมอนุ่มครับ0648277167ครับผม สมงัว ราคากะ ตามนี้แหละครับ รับประกัน3ครั้ง ครับผม ซื้อเมษาสีจำปาอายุประมาณ5ปี พัน CHA เป็นชาโลเล่ครับผม 2,000 บาท ครั้งเดียวรับประกัน3ครั้งครับ ให้ลูกดีครับแม่นี่งวดตัวนี้ ตัวแต่ว่าตัวแรกมันบ่คักปานใด ครับผมคลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ